อะไร Hello Kitty วนกำมาดูได้เลยนะสามสาวสาวมาเล่นอะไรมาเล่นอะไรนี่ <laughs> โซเฟียอีมาผีบ้าป๊าดกางเกงแดงงามแต่ว่าอีมาโซเฟียกับเสื้อสีชมพูงามแท้ฝรั่งก็กินกาแฟขมกับสมาสเตนก็ได้
Var god, sa jeg.
เด็กกู
Jeg er ferdig god.
เดทินบูชูแบบ
Ah ja. Det var Europris.
Ja. Ja, men tom nå.
Det er tom nå, for hun kjøpte alt.
<laughs> Nei da.
Ja, her står så.
Kjøper bare åtte eller ti stykker.
Ja, men det står ikke så det vakuumpakka, vakuumpakka, vet du.
ซื้ออัน
Det, det er god, sa jeg.
อันนั้นมาให้พ่อใหญ่สเตนกิน ขนมช็อกโกแลตกินกับกาแฟผัวกะพากันกดเบิงสิเบิงหนังโป้ว่ามึงทรงเลือกเบิงอยู่นั่นเนาะแพทริกใช่ไหมทำอะไรอ่ะหืมอืมน้องอุ้มอันนี้เมื่อกี้นี่อ่าสไปเดอร์แมนอุ้มสไปเดอร์แมนหนาวมื้อนี้ก็ได้ฝนตกอีกแล้วเช้าตกได้สองสามมื้อกระตกอีกเป็นอาทิตย์หนาวแห้งเย็นแห้งแล้วสิไปเก็บอันเต้นอยู่ระเบียงได้แบบนี้เพราะว่ามันหน้าหนาวมาแล้วเนาะต้องเก็บให้มันสิเปื่อยมันสิเน่าโอ้หนาวจักองศาบุ้มนี่ก็ได้ดอกไม้ก็จะขึ้นดอกไม้ก็ได้โอ้ยยังอยากมีดอกอยู่ดอกไม้ก็ได้มันหนาวนะเห็นบ่มือแดงเลยแป๊บเดียวนึงแดงเลยเพราะมันเย็นแห้งเนาะอืมหน้าหนาวใกล้ก็มาแล้วเด้อนี่ถ่ายดอกไม้จักหน่อยก่อนมันก็ยังอยากงามอยู่ดอกไม้ก็ได้อืมอีตุ่นเด้สิขุดเข้าไปข้างในก็บ่ได้แล้วมันก็บ่งามแหละเนาะมันดอกไม้สำหรับข้างนอกนะมันก็ยังอยากงามอยากออกดอกอยู่ไม่มันก็ ผักคะน้ายังอยู่เด้อนี่ว่าสิเอาแนวเห็นบ่เอาแนวเอาพันธุ์ผักกาดอันนี้ย่านบ่ทันอยู่เดี๋ยวหิมะมามันก็บ่แก่ก็ตายก็บ่ได้แนวได้พันธุ์ไว้แล้วสลัดก็ยังกินได้อยู่ได้เพียงแต่ว่าใบมันบ่งามซื่อๆมันถืกลูกเห็บอันนี้ก็ดอกคะน้าเห็นบ่กำลังเป็นเม็ดเนี่ยจักสิแก่ทันบ่ทันบ่นี่แก่บ่ทันก็สิได้ถิ่มหั่นแหละคันเฮาขุดไปปลูกทางในเฮาขุดไปปลูกทางในว่าสิเอาพันธุ์มันก็บ่ได้เด้เพราะว่ามันก็สิตายนั่นแหละเนาะอืมมันกำลังเจริญเติบโตว่าสิเอาแนวมันยันเอาบ่ได้อยู่เพราะว่าหิมะสิมาก่อน ขึ้นไปเก็บเต้นให้ผัวก่อนผัวเจ็บขาผัวเก็บบ่ได้ ลื้อออกแล้วจักหน่อย ลื้อแต่ผ้าข้างๆมันนี่แหละออก แต่ว่าอัน บ่รู้ว่าทั้งเทิงนี่มันเอาออกง่ายบ่เพราะว่ามีแต่ผัวเอาออกเนาะสิลองเอาออกลองเบิ่ง ก็เลยแต่โครง พอกันเฮาไว้มันก็สิถูกหิมะลมแห้งเนี่ยก็สิปลิวไปเด้ขนาดเอาเสือกมัดอยู่ก็ยังอยากปลิวเห็นบ่ เอาบันไดอันนี้ขึ้น ลือเบิ่งก่อนเด้อเอ้ย หอดอยู่บ่นี่เจ้าของแฮงคนสูงๆซะแล้วเนาะ <laughs> มันสิออกได้แต่ข้างๆนี่ติ บ่อื่นบ่แล้ว โอ้ย เห็นดากค่อยบ่นี่ เออจังไหนเนาะบัดนี้เนาะ ตก โอ้ย อ๋อมีหูเสียบอยู่แหมคือบ้านเฮาเนี่ยเนาะเฮ็ดว่าคิดว่าการผลิต ก็คล้ายๆผลิตคล้ายๆกันนั่นล่ะ เออนี่ไง โอ้ ออกได้แล้ว โอ้ยผัวที่ให้รางวัลบ่น้อนี่เนาะ ผัวจะให้รางวัลตอนเย็นหรือเปล่าเนาะมื้อแลงเนี่ยทำเก่งนี่ รื้อออกได้แล้วนี่ แต่ว่าโค้งนี่แม่เอ็มม่าบ่รู้ว่ารื้อจังไดเด้อ ต้องเป็นส่วนตามมุมนะบ่หนึ่ง สี่มุมสี่แก่ในที่สุดก็เสร็จแล้ว แห่งย่านแต่มันมืดก่อนอยู่ อืม อันสิไปไว้พูดแหละลงรถพูน ไปไว้ลงรถไว้เก็บไว้ใส่หน้าห้อนที่จริงเอาใส่กล่องเนี่ยก็ได้แต่ว่ากล่องนี่มันเต็มแล้วจะมันมีอย่างแน่บ่เนี่ย ลงมาข้างล่าง อันนี้ก็เอาออกมาบางหน้าห้อนว่าสิประดับ ไม่ได้ประดับเลยแหม <laughs> ตำซั่วให้ลูกชายให้พี่เอ็ดอันนี้ ซั่วบักแตง ไข่หอยจูบเนอะหอยจูบจากทะเลมัน
Jeg ligger sakte
สเตนไปเอาของหวานมาจากอัน บ้านเจ้าปี้เมื่อกี้เนี่ยไอ้กุ้งวาน หนูจัดการให้เรียบร้อยแล้วว่ะ <laughs>
Kokk,
ฝรั่งหัวขวนเฮ็ดอีหยังไม่ได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแล้ววะปัญญาเว
Kortene, ja.
ยะ
Jeg ser det ordet nå.
ยะ เต้าอหย่างก็คือเต้าส่วนกำลังสิว่าเต้าหู้ส่วน <laughs> ก็ดูสมาแกปะปะ
Nei, ikke kokosnøtter, bare det, ja.
ยะ ซิมบอละว่าบอขั้นเป็นเกี่ยวกับบักพร้าวนะอย่ามั่ง อย่ามาห้องแล้วว่าลืมไปเลยแล้วอืมแซ่บแต่ว่า เจ้าปี้เฮ็ดบ่นี่ สเตนครับเราไปเอามาเมื่อกี้นี่ มันได้อย่างแน่เนาะเพิ่นว่า ถุงใหญ่ๆน่ะให้เจ้าแกะใส่ถุงให้ผัวค่อยกินด้วยนะให้สเตนนะถุงใหญ่กว่าเจ้าว่าซั่น เพราะว่าสเตนเนี่ยเป็นผัวค่อยว่าซั่น บ่แม่นดอกเพราะมันบอกว่าผัวมันบ่ได้กินข้าวแลงสเตนแล้วว่า บ่จำว่านี่หิวกลับไปบ้านถึงจังสิกินว่าซั่นก็ไว้ให้สเตนถุงนึงแต่ของแม่มาเอาถุงน้อยกว่า มาเด้อมาเด้อมากินนั่น เต้าส่วนน้ำกันลุงแต่สิเว้าเต้าหู้แม่มาก็ได้ เต้าส่วน บ่โฟกัสเด้นี่ บ่โฟกัสกับกูกัดมึงก็ได้อืมอืม ไปซื่อ เดี๋ยวนี้ สี่โมงครึ่งน่ะเริ่มมืดแล้วเด้ ห้าโมง มืดแบบสนิทเลยนะแหม่สี่โมงครึ่งนี่กำลัง เริ่มมืดโอ้ยอากาศเหงาแล้วใครนะเข้าหน้าหนาวอากาศก็เหงา
Jeg har den mulighet.
อืมแซ่บ กินข้าวกับขัวรับกุ้งเมื่อกี้เนี่ย ขัวรับกุ้งข้าวซ่องพิษ พอดีน้องกุ้ง โทรมาว่าให้ไปเอาของกินอย่างไว้บ้านเจ้าปี
Er bonden her på?
ผัวมันเลยไปเอามาให้
Testing.
เลยได้กินของอ้วน ฝรั่งเบิ่งหนังไปน้ำฝรั่งละ อืม อืม แซ่บครับ เบิ่งหนังกับฝรั่งก่อนนะ
Men jeg har ikke.
Og det blir blir litt av.
Some cute girl he shouldn't be texting, but he is anyway. What, is that not accurate? Okay, it's all contained in one room. Let's get it cleaned up quickly. <laughs> No, wait a minute. Who is she? Where did you meet? And did you touch bathing suit parts? No, you aging pervert. We're meeting up later to work on some class stuff. So the sooner we get done, the better.
Oi, han samler baller.
Jeg har ikke.
Ja, får se.
Because she's cute. No, because it doesn't matter. Sounds like karmic retribution.
Wow. Ja, for
Because she's
fire hundre til.
Just so you guys know, things between Daddy and I
Omtrent. Hvordan får du med som diamant, da?
Yeah, like much
Vi må jobbe og jobbe.
<laughs> Ja, det er logisk. Ja, det er sant det. Jobbe og jobbe. Oi! Nei, nå kommer reklame. Vil du slippe reklamen?
Ja.
Enig i det.
เป็นอย่างกันเนาะสองสาม โอ้โหเลียแก้มใหญ่ เอม่าแก้มเล็ก
Ja.
เดี๋ยว
Smalte meg. เนี่ยนะ
แซ่บอยู่บ่เลีย
จะทำอะไรวะเนี่ย
Bastian.
ไม่รู้
เอาเอ็ม
ไม่รู้
ไม่รู้กะ
ไม่รู้ Gonna play with me?
Ja. Ja.
อย่าพูด แปมแอมหน้า
ว้าวอีเลียน่ะ อีหลาจักปีแล้วลูก
เจอกันนะ
อีหลาจักปีแล้ว สิบปีบ่
เก้า
อีเลียเดี๋ยวนะเลียจักปีแล้วสิบบ่ เลียจักปีแล้ว สิบปีบ่
Hm?
สิบปีบ่อายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่แล้ว หืม
Hello Kitty.
โลคิดดี โอ๊ยเขาเก็บถามว่าอายุนะโลคิดดี
Hello Kitty.